เสียบอยู่ของ RaTi ในคลิปนี้เราจะมาดูการเลี้ยงกบของ RaTi ว่าจะรอดหรือไม่ เรามาดูกันครับ ซึ่งคลิปแรกที่ผมทำไปคือจัดสถานที่เลี้ยงกบของเรา จัดบ่อจัดเตรียมสถานที่เพื่อเอาลงกบ และตอนนี้กบมาถึงได้เป็นระยะเวลา ห้า วันแล้วนะครับใครอยากดูคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงกบเกี่ยวกับการต่อยอดการเลี้ยงกบ ผมแยกช่องไปแล้วครับ เพราะว่าที่ผมแยกช่องเพราะว่า เอ ไอ อัลกอริทึมของ YouTube มันจะจับว่าเรา YouTube ช่องผมจะทำเป็นแนวอะไรบ้าง ถ้าผมทำหลายอย่างในช่องเดียว อัลกอริทึมจะไม่ส่งออกวิดีโอ จะทำให้ยอดชมน้อยหรือการส่งออก การช่วยส่งออกของวิดีโออาจจะน้อยลงทำให้คนดูน้อย ไม่มีคนดูนั่นเองครับ ผมเลยแยกช่องให้เป็นช่องเลี้ยงกบโดยเฉพาะชื่อว่าติทูตขึ้นให้ตรงนี้นี่ช่องนี้ และผมทิ้งลิงก์ช่องไว้ข้างล่างคลิปใครอยากดูการเลี้ยงกบแบบเต็มๆจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มเพิ่มคลิปทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์การเลี้ยงกบเออการเลี้ยงกบนะการเลี้ยงกบของเราจะรอดหรือไม่หรือจะเป็นยังไงติดตามและชมที่ช่องติทูตได้ครับผมโอเคคลิปนี้วันนี้เรามาดูการเลี้ยงกบในช่องนี้ครั้งสุดท้ายก่อนดีกว่าก่อนจะไปช่องใหม่ของการเลี้ยงกบแล้วครับผมไปและนี่ก็เป็นกบของเราที่เลี้ยงเป็นเวลาห้าวันตายไปแล้วสามตัว <laughs> นี่นะครับผมผมให้อาหารไปที่ขาวๆนี่ก็คือผงวิซีนะมันเลยตรงนี้นะมันหกตรงนี้ครับก็มีกบหนึ่งร้อยตัวเหลือประมาณแปดสิบตัวเก้าสิบตัวนะครับตอนมาแรกนับไม่ถึงร้อยตัวนะครับโอเคนี่ครับตรงนี้มันจะมาเกาะกองกันตรงนี้ครับแล้วก็ใส่น้ำน้ำนี่เปลี่ยนทุกวันนะดูสีก็ขุ่นแล้วเพราะว่าทั้งขี้ทั้งเหยียบทั้งขี้ดินอะไรต่างๆนะครับนี่เมื่อวานฝนตกหนักก็ผมวิซีให้มันอาหารนี้มันไม่กินนะแต่ถ้ามาตอนเย็นปุ๊บหายเกลี้ยงนะครับผมมันกินหมดนะครับดูมันขนาดไม่เท่ากันผมจะแยกบ่อแล้วครับเมื่อวานตาผมได้ทำบ่อใหม่ครับเออไม่ใช่เมื่อวันก่อนแล้วนะตาผมได้ทำบ่อใหม่เป็นบ่อปูนนี่ครับผมเมื่อกี้ล้างล้างแล้วนะครับอันนี้มันเศษติดมาจากกับปูนสีนะครับมันล้างไม่ออกอันนี้ก็เป็นแผ่นยางเดี๋ยวต้องมาล้างก่อนแล้วมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับเพื่อให้กบลอยน้ำอยู่เหมือนอันนี้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นท่อระบายปกตินะโอเคประมาณนี้แหละบ่อใหม่เดี๋ยวเราจะมาแยกบ่อกันเลยดีกว่าแต่นี่ครับบ่อเก่าก็เป็นประมาณนี้แหละครับนี่บ่อปูนซีเมนต์ไม่มีอะไรต้องมาสูบน้ำออกมันทำให้เปลี่ยนน้ำยากก็เลยเปลี่ยนทำบ่อใหม่เรามาดูอาหารกันนะครับนี่อาหารก็เป็นอาหารนี้อาจจะเป็นสีขาวอะไรผมบดให้มันนะเพราะว่าอาหารเม็ดปกติมันใหญ่เกินนะครับกบตัวเล็กมันอาจจะไม่กินนะอันนี้ก็คือสีขาวนี่ก็คือท็อปวิซีอาหารบำรุงช่วยกบครับการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรต่างๆเลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรสามารถซื้อไปให้ได้เพราะว่ามันทำให้กบโตไวแข็งแรงลดโรคอะไรต่างๆนะครับนี่นี่ก็เป็นเจ้าเก่าตั้งเดิม ที่เอาไว้ขัดอะไรต่างๆ ที่บอกมาซื้อมาตั้งแต่แรกนะ ใช้งานได้ยาวๆ แปรงขัดทองแดง โอเค ประมาณนี้แหละครับ คลิปวันนี้ก็ให้ดูประมาณนี้ อยากติดตามรับชมการเลี้ยงกบไปที่ช่องใหม่ได้นะครับผมติทูตลิงก์ใต้คลิป โอเค ประมาณนี้แหละครับผม แล้ววันนี้วิวก็ดีเหลือเกินครับท้องฟ้าแจ่มใสเหลือเกินครับดูครับรอบๆครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับนี่ตรงนี้แดด บังไว้ เพื่อ ให้กบของเราโดนนี้ครับ และนี่ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เอามา บังแดดบังลมแล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ โอเคครับ เอาละครับใครอยากติดตามรับชมช่องใหม่เกี่ยวกับการเลี้ยงกบโดยเฉพาะนะที่ผมแยกก็ อธิบายไปแล้วอัลกอริทึมมันจะจับเป็นอันเดียวผมอยากทำแบบคอนเทนต์เป็นอันเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับคลิปนี้ผมน่าจะเป็น อ่าหมายถึงแบบต่อไปนี้ YouTube RaTi จะเป็นคอนเทนต์แนวเดียวกันไป อาจจะผสมผสานอีกแนวบ้าง ก็ผมกำลังคิดคอนเทนต์ว่าจะทำอะไรคลิปเลยอัปเดตช้าลงช้า เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะมาทำ YouTube แบบ เริ่มทำแล้วนะครับ แต่ ผมจะหาแนวทางในการทำช่องกำลังคิดอยู่กำลัง วางแผนอยู่ว่าจะทำแนวเกี่ยวกับอะไรเหมาะสมไหมมีเวลาถ่ายไหมหรือสะดวกต่อการถ่ายคอนเทนต์นั้นๆไหมที่ผมคิดไว้ก็รีวิวสถานที่ลับก็อย่างเช่นถ้ำผาแลน้ำตก อะไรต่างๆในอำเภอเมืองแก่นหรือในจังหวัดเชียงราย ผมก็ว่ามันไม่มีงบไปแต่ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการ สร้างอาณาจักรRaTi <laughs> ทำคลิปแบบ คนไปทำงานหรือคนอะไรต่างๆนี่ดูได้แบบเพลินๆนะเกี่ยวกับการสร้างบ้านสร้างที่พักเป็นคอนเทนต์สร้างไม้สร้างอะไรต่างๆจากวัยรุ่นนะอาจจะดูสนุกสนานแต่ผมก็คิดว่า น่าจะไม่ได้เนาะ นั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะคิดคอนเทนต์มาเรื่อยๆแล้วผมจะดูเป็นแนวทางนะคลิปอาจจะอัปโหลดช้าแล้วแต่ถ้าต่อไปนี้ผมคิดได้แล้ว คลิปจะอัปโหลดทุกอาทิตย์แน่นอนครับทุกอาทิตย์หรือทุก สองครั้งต่ออาทิตย์แน่นอนครับผมกำลังคิดคอนเทนต์มันเลยอัปเดตนานๆทีกว่าจะลงคลิปแต่ละคลิปมันเลยมันหาถ่ายคลิปไม่ได้นะครับโอเคครับผมจะคิดคอนเทนต์แบบจริงจังและเริ่มทำ YouTube ด้วยกันครับท่านผู้ชม และใครที่ชอบในการเลี้ยงกบหรืออยากจะต่อยอดการเลี้ยงกบเหมือนผมเริ่มต้นจาก ความรู้เล็กๆน้อยๆศูนย์เริ่มต้นลงทุนครั้งแรกนะก็ศึกษาหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตหรือใน YouTube ต่างๆที่เขาสอนนะครับโอเค ติดตามได้ที่ช่องตีทูต และ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องRaTiช่องนี้ด้วย ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ได้ติดด้วยและช่วยคิดคอนเทนต์อยากให้ผมทำหรืออยากดูคอนเทนต์แบบไหนที่ผมจะทำได้คอมเมนต์มาด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ผมอาจจะน่าตึงเครียดแต่มันร้อนนะมันก็เลย ตาตกนะครับโอเคไป